สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้เราก็จะเข้าไปเอารถอ่าที่เราประมูลได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเช็คดูว่ามันต้องใช้เอกสารอะไรบ้างแล้วก็มีขั้นตอนยังไงนะคะ
สยามอินเตอร์การประมูล สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็มาติดต่อรับรถนะคะ ชำระครบแล้วนะคะ ไปดูกันว่ารถเราเป็นยังไง
เดี๋ยวรบกวนเขียนชื่อรับกุญแจเนาะ ลำดับที่สองหนึ่งศูนย์หก แป๊บแป๊บได้แค่นี้เลย
ศูนย์
ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่พาเราไปรับรถกันนะคะ ง่ายมาก รถไม่เจอ พนักงานเขาก็จะมาทดลองสตาร์ทรถให้นะคะ ว่าเราจะขับกลับได้ไหม เฮ้ยมีรีโมทอะไรเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นรีโมทเพลงนะคะ มีสมบัติอะไรดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ นะคะ แต่ว่าเบาะนี้เราไม่ได้ใช้
นอนที่เบาะนั่นก่อนว่าหัวกับตีนเนี่ยมันทนไหม
คุณไม่น่าไม่แน่
ทีนี้เรา ต้องทำเตียงนอนท่าท่ายาวตามรถ
ใช่
ง่ายกว่า
โอ้โห
วันนั้นจำได้ไหมที่วันแรกเราไปเห็นมันใต้ต้นไม้อ่ะ เดี๋ยวพี่จะเร่งคันเร่งให้ดูนะถ้าเร่งเกินเร่งหนึ่งไป
อืม
ในเครื่องมันจะหึงสมมติสมมติเราเร่งเงี้ยสมมติเราตั้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพื่อนๆเวลาไปซื้อเนี่ยถ้ารถมันคำรามเร่งอย่างเงี้ยแสดงว่าเจ้าของก็ตั้งหลอกไว้
อืม
เขากลัวมันดับ
อืม
เวลาท่านมาดูแต่นี่เดี๋ยวผมปล่อยตีน
แล้วพอเร่งแล้วเสียงเครื่องโอเคเลยนะ
อยู่ที่แปดพัน ไม่มีไม่มีประเด็นเลยเครื่องดีมากคือรถญี่ปุ่นซื้อง่าย
เออเครื่องดีมาก
เครื่องดีซ่อมดีซ่อมถูกซ่อมแพงเข้าได้ทุกอู่
อืม
นี่นิสสันญี่ปุ่นนะทีนี้พอเราดูสตาร์ทเดินเบาได้อะไรได้นะครับเพื่อนๆลองดูพวงมาลัยนะครับ
ค่ะ
ว่ามันแน่นไหม มันขอกแขกไหม
ค่ะ
มันไม่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะนึกออกไหม
อืม
มันดูว่าเอออ่านี้แน่นดีนะครับพวงมาลัยแน่นดีแน่นปึ๊กเลย อ่ะทีนี้ระบบคันชักคันส่งพวงมาลัยไม่น่ามีปัญหาดูแล้วนะต่อไปเราจะดูที่เกียร์ คลัตช์อ่าคลัตช์เนี่ยย้ำไปมีมีแรงตึงแรงหนืดปึ๊บปึ๊บสู้ตีนอ่ะ เหยียบไปไม่วืดหลงไปแล้วไปไปกินแต่ข้างล่าง
อืม
นึกออกไหมเคยเคยนึกออกไหมเหยียบไปแล้วไปกินแต่ข้างล่างคือคลัตช์จะหมดอันนี้เหยียบไปแล้วมันสู้ตีน
อืม เด้งกลับ
อ่าสู้ตั้งแต่แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แรกเลยแล้วก็ลงไปถึงสุดคือคันนี้ใช้ได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งแต่จริงๆก็นี่เราถ่ายสดนะไม่เคยลองมาก่อนเมื่อกี้วิเคราะห์ว่าคลัตช์ดีเกิดแม่งเหยียบไปแล้วคลัตช์เกียร์ไม่เข้านี่อายเขาเลยนะไม่เคยขับนะนี่ครั้งแรกนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราจะไม่ตัดออก
ไม่ตัด
สาบาน
บ้าเสียหมดอ่าเราใส่เกียร์นะนี่ผมใส่เกียร์หนึ่งเกียร์ก็ก็เป็นตัวเลขเกียร์เหมือนรถกระบะนะครับนะ เห็นเปล่าลองคลิกด้วยอ่า
เห็นค่ะ
ลองดู
ไปค่ะ
ไม่มีสะดุดครับเครื่องยนต์ดีคลัตช์ดีเกียร์ดี work work แอร์ก็ดีเนี่ยขนาดรถยังไม่ไม่ได้วิ่งไปไปแบบให้โดนลมนะ
แอร์ เออยังไม่ได้วิ่งแอร์เย็นเลยนะคะประทับมา
รถเก่าๆเนี่ยบางทีมันต้องวิ่งให้โดนลมก่อนแอร์ถึงจะทำงาน
ใช่ก็ที่ออยบอกไงว่า เมื่อกี้ที่สตาร์ทรถแล้วก็ได้พลังแอร์ออกมานี่คือเย็นเลย
คือออยนี่เก่งไงพลังพลังเอ่อ อะไรนะ พอสตาร์ทปุ๊บรู้พลังแอร์เลยออยนี่เก่ง
เพราะว่า ย่องมากค่ะ เรื่องแอร์นี่มีปัญหาใช่
กลัวเรื่องแอร์ใช่ไหม
ปัญหากับรถมาก นะคะ
เบรกดี เนี่ยพี่เดี๋ยวลองดูนะพี่ถอยนะ แล้วกดเบรก
ไปเอ้ย
เฮ้ยอยู่ดีเลยอ่ะ
อันนี้ถ้าคลิปมันสั่นนี่คือพี่แตะเบรกนะคะ มันเกี่ยวกับที่ว่าออยถือแล้ว
ไม่ใช่กันสั่นระบบห้าแกน
มันสั่น
เราไปจอดใกล้ๆยามนู้นแล้วก็เรายังไม่ออกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูก่อน
ก็ไปจอดไว้กับรถเก๋งเราก็ได้นี่
อ่าได้ได้
มันไม่ออก
นี่
<laughs> เดี๋ยว
ไม่ไม่ไปตัวนี้คือข้างหน้า
อ่า
อ๋ออ๋อผมยังไม่ออกผมไปถ่ายคลิปก่อน
โอเค ได้เดี๋ยวไปจอดไว้กับรถเองกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ หลายองค์กรที่เราไปช่วงนี้นะ
อืม
พนักงานดูแลดีต้อนรับดีบางคนทำงานไม่เก่งนะแต่เขาดูแลดีนึกออกป่ะ อย่างเจ๊คนเมื่อกี้พาออยไปผิดที่ แล้วคือเขาทำงานอาจจะผิดพลาดบ้างเพราะเป็นมวยแทนแต่เขาดูแลดีเอ้ยมันปุ๊บปั๊บต้อนรับดีอ่ะ
<laughs> อ่า ค่ะ
คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ service mind ใช่ไหม
service mind
เออ
ทุกธุรกิจต้องมี service mind นะคะ
เอาจริงเมื่อกี้เขาพาพี่เดินไปข้างหลังนะพี่ไม่โกรธเลยนะคือเขาแบบ service mind ดีแต่ถ้าเกิดเป็นคนไม่ดีนี่ให้กูเดินแค่สามเมตรนี่กูแบบจะด่า
อ่า
ดีดีดี
เขาก็เขาบอกเลยโอ้ยูทูบเบอร์อย่าเพิ่งมานะรถยังไม่เจอ <laughs> เขาก็กลัวโดนเหมือนกัน
<laughs> ใช่ไหม
ใช่แล้วก็บอกว่าเออเออเขายังดีแล้วเขายังไม่เดินมาเดี๋ยวเราออกไปตรงนู้น
เออแต่ว่าเขาดีอ่ะคือเอ้า ดีเราก็ว่าดีนะแต่ว่าเขาไม่ได้จ่ายตังค์นะ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดจ่ายก็ได้นะ
Oh, come on.
ก็ ฝากบอกสปอนเซอร์ด้วยเข้าได้นะ
สปอนเซอร์เช่นยาสีฟันยาสระผม
กูเอาหมดแหละ <laughs> ไม่เกี่ยวกับรถกูเอาหมดแหละก็คือตอนนี้ตอนนี้เอาจริงเราอะดังแล้วพูดถึงคำว่าดังนะเราดังแล้วใน
<laughs>
Facebook เพจแต่เรายังไม่ดังใน
อืม
YouTube
อ่าฮะ
ตอนนี้เรากำลังจะทำ
อืม
แต่กำลังจะบอกว่าตอนนี้ที่ยังไม่ดังอ่ะ
อืม
คือถ้าเกิดคุณเป็นสปอนเซอร์นี่คุณตัวเด็กนะยังไม่จ่ายแพง
อ่าฮะ
อ่า เดี๋ยวดังแล้วนะตัวผู้ใหญ่นะ
อาจจะช่วงนี้มันเหลืออีกสามเดือนสิ้นปีคุณอาจจะได้โปรโมชั่นก่อนสิ้นปี
โหนี่เล่นเป็น quarter เลยวะอ่าได้นะได้นะ
<laughs> นะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอไซค์เข้าเราได้หมดเพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้นะคะที่มันเหมาะกับรุ่นนี้นะคะใส่ให้มันเต็มจอเป็นทัชเออเป็นจอเหมือนรถออยอ่ะ
ใช่ Android
อ่าที่ว่าเป็นหน้าจอนะคะ
อ่าถ้าเป็น Android เลย ยุคนี้ยุคนี้เขาเป็น Android เพราะว่ามันจะเชื่อมแผนที่กับมือถือได้ด้วย
ตอนที่ว่าออยใส่อ่ะไอตัวในรถนั้นประมาณสามหมื่นกว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วเครื่องเสียง
เอาล่ะ บอกให้ฟังไหม
อืม
ก็ประมาณพันกว่าบาทสองพันเองสมัยนี้ Lazada
คิดว่าอย่างนั้นอาจจะ search จากลาซาด้าเรามาติดตั้งเองได้ด้วยนะคะปุ่มเปิ่มอะไรเยอะมากมาย
Lazada นะ Lazada นะ เออเออใช่ คือไปเรื่องดีนะ
เออต้องไปศึกษานะคะมีปุ่มโฟวิวด้วย
แล้วก็วันนี้ก็คือเป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันดีของเราก็มารับรถ
ค่ะ
วันวันที่อะไรนะวันวันดีของออย
วันที่เก้าเดือนเก้า
พรุ่งนี้จำแม่นเลย อ่ะรถคันนี้จะเป็นสมบัติของเราในวันที่เก้าเดือนเก้าของปีที่
สองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราถ้าเดี๋ยวเราไปแต่งหรือทำอุปกรณ์อะไรเสริมเพิ่มเราก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่า
ได้ค่ะอัปเดตให้
เผื่อบางคนอาจจะเป็นแบบ ใช้งานจริงๆแล้วอยากรู้เรื่องราวจริงว่าเอ้ยได้มาเท่าไหร่แล้วจบเท่าไหร่แล้วเมื่ออย่างเมื่อเช้าตอนเมื่อเช้าที่พี่คิดให้ฟังว่าเราใช้คันนี้
อืม
แต่เราไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวกลับเนี่ยค่าใช้จ่ายค่าเลี้ยวค่าแรงเนี่ยเราฟรีหนึ่งปีเราฟรีแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราไม่คิดซื้อมันเราใช้รถคันเดิมหนึ่งปีผ่านไป
ค่ะ
เราเติมน้ำมันเสียค่าสึกหรอเราก็มีรถคันเดียวคันเดิมแต่ถ้าเราคิดแบบนี้ได้ ภายในหนึ่งปีเรามีรถฟรีแบบนี้หนึ่งคันแล้วก็มาใช้งานได้ตรงจุดมากกว่า อ่ะ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว
ค่ะ
แดดไม่ออกเราไม่ทำงาน
อืม
ไป
เฮงเฮงปังปังๆนะคะ
ปังๆครับ
ปังปังๆนะคะ
ฝากขอบคุณเพื่อนๆด้วยครับอย่าลืมกด subscribe อ่ายังไม่ได้จบคลิปนะแต่ให้กดก่อน subscribe
Subscribe ให้เราด้วยแล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ
ติดตามด้วยนะครับ
ของเราเป็น YouTube น้องใหม่นะคะ แต่ก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ห้าสี่หมื่นสามพันหนึ่งสี่หมื่นสี่พันค่ะสี่หมื่นหกพันค่ะสี่หมื่นพันห้าหมื่นบาทห้าหมื่นบาทห้าหมื่นห้าหมื่นหกพันห้าหมื่นสี่พันห้าหมื่นหกพันห้าหมื่นแปดพันหกหมื่นบาทค่ะหกหมื่นบาทละหนึ่งหกหมื่นบาทละสองหกหมื่นบาทละสี่หนึ่งสองเก้านับหกหมื่นสองหกหมื่นสี่พันค่ะหกหมื่นสี่พันละหนึ่งหกหมื่นสี่พันสองหกหมื่นหกพันค่ะหกหมื่นหกพันละหนึ่งหกหมื่นหกพันละสองหกหมื่นหกพันบาทละสี่หนึ่งสองเก้าหกหมื่นแปดพันค่ะเจ็ดหมื่นบาทนะคะเจ็ดหมื่นบาทละหนึ่งเจ็ดหมื่นบาทละสองเจ็ดหมื่นบาทละสี่หนึ่งสองเก้านับ สามค่ะจบที่เจ็ดหมื่นบาทค่ะรับลูกค้าออนไลน์สี่หนึ่งสองเก้าสี่หนึ่งสองเก้าไปที่เจ็ดหมื่นบาทค่ะ